วันนี้จะมาแนะนำการตั้งค่า iPhone สำหรับผู้ใช้ใหม่กันนะครับ การตั้งค่าแรกเป็นการปิดการแก้ไขคำผิดนะครับ เข้าไปที่ทั่วไปครับ เลือกแป้นพิมพ์ หลังจากนั้นปิดการแก้ไขคำผิดครับ ซึ่งจะเป็นการป้องกันการแก้ไขโดยไม่จำเป็นนะครับ ต่อไปเป็นการเปิดปิดโหมดการชาร์จเพื่อถนอมแบตนะครับ ขั้นแรกไปที่แบตเตอรี่ครับ เลือกสุขภาพแบต หลังจากนั้นเปิดหรือปิดการชาร์จเพื่อถนอมแบตครับ ตรงนี้จะช่วยแก้ปัญหาแบต iPhone ค้างอยู่ที่ 80% นะครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่า SOS ฉุกเฉินนะครับ ตรงนี้ให้เราเปิดให้หมดได้เลยครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยส่วนบุคคลนะครับ ต่อไปเป็นการเปิดสำรองข้อมูลบน iCloud ครับ ให้เราเข้าไปที่ Apple ID และเลือก iCloud ครับ หลังจากนั้นเลือกแสดงทั้งหมดครับ ตรงนี้ให้เรา backup ข้อมูลที่จำเป็นสำหรับตัวเราได้เลยครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว iPhone จะให้ iCloud เรามาฟรีอยู่5 GB นะครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่า Light Mode Dark Mode นะครับ ตรงนี้ให้เราไปที่จอภาพและความสว่างครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้ครับว่าเราจะต้องการ Light Mode หรือ Dark Mode ต่อไปเป็นการเปิดใช้งาน Siri นะครับ ให้เราไปที่ Siri และการค้นหา หลังจากนั้นกดเปิดการตั้งค่าได้เลยครับ การตั้งค่าสุดท้ายจะเป็นการตั้งค่า Control Center นะครับ ให้เราไปที่ศูนย์ควบคุมครับ หลังจากนั้นเลือกการทำงานที่เราต้องการได้เลยครับ เมื่อเพิ่มเสร็จแล้วให้เราเลื่อนมุมขวาบนลงมานะครับ เราก็จะเห็นการทำงานที่เราเพิ่มเข้ามาครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ